คืนที่เสียงยังไม่จางหาย ทุกคืนที่ฝนตก จะมีเสียงหนึ่งที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เล่าซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเล่าครั้งแรก คุณกำลังเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด เรื่องเล่าตำนานผี ทุกเสียงทุกคำล้วนมีที่มา และคืนนี้ เราจะพาคุณไปฟังในที่ที่เสียงนั้นเริ่มต้นขึ้น
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Radio กับเรื่องเล่าตำนานผี โดยวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องผีพรายในวังสวนดุสิต โดยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมานานแล้วจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวง เป็นเด็กที่เติบโตในพระราชวังสวนดุสิต โดยเล่าเรื่องผีพรายในวังสวนดุสิตไว้ดังนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นภายในรั้ววังสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านย้ายวังมาประทับที่พระราชวังสวนดุสิตในรัชสมัยของพระองค์ท่าน พระราชวังสวนดุสิตในสมัยนั้นเพิ่งปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆ ว่ากันว่าสวยงามราวเมืองสวรรค์ ภายในรอบบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอกไม้ผล ร่มครีมทั่วบริเวณพระราชวัง เมื่อถึงฤดูผลไม้ออกดอกออกผล ลูกดกมากมาย ทั้งลูกเล็ก ลูกใหญ่ ห้อยระยะเต็มต้น มีทั้งฝรั่ง ทับทิม มะม่วง กระท้อน และอื่นๆ เมื่อมีมากมายเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลาย ทั้งที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นก็ยังถูกขโมย สอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อย จนเป็นที่ผิดสังเกต นอกจากนี้ ผลไม้หลายๆลูกก็ยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีก ครั้งนั้น เรื่องขโมยผลไม้ในวังกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขนาดพระองค์ต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง และตรัสว่าไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอกกระแต น่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะซะมากกว่า รางวัลในการจับขโมยเป็นเงินถึง2ตำลึงในสมัยนั้น เห็นทีจะต้องตามหาตัวขโมยมาลงโทษให้ได้ พอตกกลางคืน บรรดาข้าหลวงนางกำนัลและมหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน เพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับขโมยเพื่อหวังเงินรางวัล และการมาซุ่มจับก็มาอยู่กันเป็นกลุ่มๆ หลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของเจ้าหัวขโมย แต่ก็ไม่มีใครท้อ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาอดนอนรอจับเจ้าหัวขโมยต่อไป เพราะต่างก็อยากจะรู้ว่าใครกันนะคือเจ้าหัวขโมยใจกล้ากัน แต่ในยามดึกๆเช่นนั้นทั่วทั้งวังก็เงียบสงัดวังเวงเย็นเยือกชวนให้ขนลุก ทำให้พวกที่มาดักจับขโมยก็รู้สึกหวาดหวาดอยู่เหมือนกัน เพราะที่วังแห่งนี้ร่ำลือกันมานานแล้วว่า มักจะมีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นตอนดึกอยู่บ่อยๆ ใครดวงดีก็จะได้เห็นล่ะนะ แต่ถึงอย่างนั้นการดักจับขโมยก็ยังคงดำเนินอยู่ทุกคืน ในบางคืนก็เจอเรื่องให้ชาบ้าง เมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีหลายกลุ่มหลายตำหนัก ลงมาซุ่มจับขโมยแล้วก็ยังมีการสงสัยจับกันเองระหว่างพวกที่มาซุ่มจับด้วยกันจนเกิดโอลเวงไปทั่วทั้งวัง เพราะที่แท้แล้วไม่ใช่กลายเป็นพวกเดียวกัน และขนาดช่วยกันดักกันจับอยู่ทุกคืน น่าประหลาดนักที่ผลไม้มันก็ยังหายอยู่เหมือนเดิมแถมบางลูกห่อกระดาษไว้อย่างดีก็ยังถูกเด็ดไปจนได้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืด ทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัด แต่พวกชาววังก็ยังคอยดักจับเจ้าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม ชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่งซึ่งกำลังออกผลเต็มต้นใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้ว และต้นนี้เองก็เป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4เคยทอดพระเนตรพบรอยแทะทิ้งไว้ คืนนั้นพอดึกสงัด ก็ปรากฏมีเสียงประหลาดพร้อมมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่ง ทำให้ชาววังผู้กำลังซุ่มเฝ้าดูเพื่อที่จะจับเจ้าหัวขโมยต้องตกใจ หัวใจเต้นแรงแทบออกมานอกอก เพราะได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากสระน้ำข้างต้นฝรั่ง ทันทีที่เห็นร่างดำๆขนาดเด็กหนุ่มวัยรุ่นปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่งนั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิวพวกข้าหลวงนางกำนัลที่เฝ้าคอยดักจับหัวขโมยต่างก็วิ่งกรูเข้าไปล้อมรอบโคนต้นฝรั่งไว้หวังจะดูหน้าหัวขโมยให้ชัดๆสักที จึงต่างพากันร้องเรียกขู่ให้หัวขโมยลงมาจากต้นฝรั่ง ทว่าร่างดำปราดเปรียวก็ยังคงเฉยเหมือนไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียก อยู่พักใหญ่ๆเจ้าร่างดำมันก็ยังไม่ลงมา จนในที่สุดเงาดำบนต้นก็กระโดดตุบลงมา ข้าหลวงชายพากันตะครุบจับแต่ก็จับไม่ได้เพราะตัวลื่นเป็นเมือกแถมยังว่องไวปราดเปรียวผิดมนุษย์ธรรมดา เจ้าตัวดำเป็นเมือกวิ่งหนีลงไปทางสระน้ำทันใด ก่อนที่ใครจะคาดคิดเจ้าหัวขโมยก็กระโดดพรวดเดียวลงไปในสระแล้วก็จมหายไป แม้จะรอให้เจ้าหัวขโมยโผล่ขึ้นมาหวังจะได้จับตัวไปรับเงินรางวัล2 ตำลึงก็ไม่ปรากฏร่างดำๆโผล่ขึ้นมาอีกเลย ทันใดนั้นทุกคนที่ยืนมุงดูเงียบๆอยู่ขอบสระต่างได้สติ เมื่อมีนางข้าหลวงคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยเสียงแหบแห้งสั่นเครือว่า งั้นก็ผีนะสิ แต่กลายเป็นว่าทุกคนได้ยินคำว่าผีซะอย่างนั้น เมื่อได้สติว่าถูกผีหลอกแน่แล้ว ต่างก็ถอยห่างออกจากขอบสระร้องลั่นขวัญผวาวิ่งกระเจิง ต่างชิงกันกลับที่พักด้วยความโกลาหลโอลหม่าน งานนี้ทุกคนเลยชวดเงินรางวัล เพราะไม่มีใครสามารถจับหัวขโมยที่ไวดุจประหลอดตนนั้นได้เลย นอกจากจะจับไม่ได้แล้ว แม้แต่หน้าก็ยังไม่มีใครได้เห็น มีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้คือ กลิ่นตัวที่เหม็นหิน กลิ่นสาบสางรุนแรง คล้ายกลิ่นคนตายที่ตายมาช้านานแล้ว